สวัสดีครับวันนี้ มีคนคอมเมนต์ มาอยากเห็นผมเอาปลาลงโหลครับ นี่ครับเป็นปลาที่ผมเอามาได้ครับ
เอา 5 บาท ห่อ5 บาท
ที่ หนึ่งครับ ตัว
อย่าใจสิกามือบ่ใส่
อยู่ในคลิปครับในตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเอาใส่โหลไว้ครับ
คลิปที่แล้วครับที่ลงล่าสุดตรงหันครับ
เสื้อขนมห่อ5 บาทมันจังค่อย
ใส่โหลนี่ไว้ครับ เอ้า ตก แม่ง
ล่างนี้ก่อน
ตกเลยเรียบร้อยเลยครับ เก็บขี้ตุ่มเอ้าใส่ละ
เอา ตัวได้บ้าน โอ้ยเนาะ
นี่ดิ
เออเซ็งให้
แต่บ่เฮ็ดให้มันแล้วมัน แต่งของรถให้ลูกเสร็จเอาไปขี้
นะครับ นี่ครับสวยๆงามๆ
ใส่ครับ
ครับ
ครับตัวงามไปใส่ครับ นี่ครับ ใส่โหลนี่ไว้
ไม่ได้บ่
นี่ครับตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลย เขียวงามครับ โอ้โห เดี๋ยวใส่โหลนี้ไปครับ
ครับ นี่ครับคัดมาแล้วครับ3ตัว
แล้วเปิดเดี๋ยวจะเปิดซุ้มนี้ให้เบิ่งครับ ซุ้มนี้เป็น ซุ้มนี้เอาลง ซุ้มนี้เป็นที่ปลาที่เอาลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ นี่ครับ เป็นปลาที่ ผมเอาลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับนี่พวกนี้ครับ แต่ละตัวแต่ละตัวงามเลยครับ นี่ครับ แต่ละตัวครับ ปลาในตัวงามครับนี่ครับ นี่ครับ ปลาที่ผมเอามา เอาไว้นี่ตัวนี้ครับตัวใหญ่เป็นปลา น้ำตกควายนางครับ ปลาผู้ไฟล่มครับตัวใหญ่ๆนะครับ ผมเอามาใส่ลงโหลไว้ งามเลยครับ นี่ซุปเป็นซุ้มนี่สามตัวนี้นี่เป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นปลาเอามาใหม่ครับนี่ ที่ผมไปสอนมาเมื่อนี้แหละครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดในเบื้อง เดี๋ยวผมจะเปิดในเบื้องครับ ได้ตัวงามเลยครับ ปลาท่านในหาววันนี้ครับเพิ่งเอาเส้โลไว้ เปิด ครับเห็นกันแล้ว อีกซุ้มหนึ่งครับ ซุ้มนี้ท่านได้เอาใส่โหลไว้ครับ ซุ้มนี้เขียวเขียวนี่เขียวลงขวดไว้ครับ นี่ตัวเขียวเลยครับ
พวกนี้นี่ปลาหามาคลิปล่าสุดครับเขียวๆครับ นี่ครับ เบิ่งไหมครับ คีบเครื่องใหญ่ๆครับ
นี่ครับปลาที่เอามาใส่ขวดไว้ลงขวดไว้มันเหี่ยวหาวจั่งซี้ครับเบิ่ง โอ้โหแต่ละตัว แต่ว่าขวดมัน อาจสิบ่ค่อยเห็นชัดปานใดเดะครับ นี่ครับแต่ละตัว นี่ครับปลาที่ผมเอามาใส่ขวดไว้ครับ เบิ่งครับแต่ละตัวแต่เขียวๆเลยครับ หาวๆเลยครับเนี่ยโหเบิ่งตัวนี้บักงามเลยนี่ โห เขียวอีเลยครับนี่ครับ แต่ละคู่ ครับ ครับโอ้โห เขียวๆเลยครับนี่ แต่ละตัวมีแต่ตัวหาว เขียวบ่เขียวเบิ่ง ในขวดโลดครับนี่โอ้โห โอ้โหแต่ละตัวครับผม มีส่ำนี้แหละครับนี่ ตัวนี้งามเลยครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับซุมออกใส่ขวดไว้เดี๋ยวเอาไปขึ้นโหลครับผมซุมนี้ผมเอาใส่ขวดแล้วผมเอาไปขึ้นโหลครับ เอาไปใส่โหลใหญ่อยู่ อุดรครับผมนี่ เอามาใส่ขวดน้อยไว้ซื่อครับ นี่ครับ นี่ครับมาเบิ่งปลาที่เราไปสอนมาครับ ได้ปลาผู้ประมาณจัก 7-8 ตัวนี่แหละครับนี่ครับ นี่จะตัวเขียวเลยครับ นี่ครับที่เอามาอันนี้เอามาแล้วปั๊บ ถ้าได้เอาใส่โหลเลยครับนี่ซุมนี้
นี่คือเพิ่งมาถึงครับ
เพิ่งถึงนี่ เขียวเขียวเลยครับนี่ อันนี้ล่อเอาใส่โหลครับผม ล่อขึ้นเหลี่ยมไว้ทำมักครับผม เดี๋ยวสิเอาใบหูกวางมักไว้ให้มันเขียวกว่านี้ครับ
ถ้าเขาน้ำมักนี่ เครื่องเต็มสีเข้มกว่านี้ครับ
อันนี้ขนาดท่านได้เฮ็ดหยังเลยครับนี่เขียวๆเลยครับ โอ้โห นี่ครับอันนี้นี่กับปลาแม่ครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ ครับนี่เป็นปลาแม่ครับผม
อ๋อ
นะครับเอาไว้ก่อนครับ อันนี้เป็นปลาที่ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาครับ นี่ครับปลาที่ผมสอนมาครับ แต่ละตัวเขียวๆเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สอนในคลิปครับนี่ตัวแรกตัวที่หนึ่งครับนี่
ตัวนี้มันได้ใส่ถุงกับตัวเขียวอีครับ
นี่ครับ ตัวนี้ที่หนึ่งครับผมนี่ลงครับ ท่านได้พึ่งใส่บันไดแล้วครับนี่ ครับ โหขนาดพึ่งกับลงเลยครับนี่ ท่านได้พอ เครื่องชั่วโมงดอกนี่ครับนี่ ผมเอาลงไว้
นี่ที่หนึ่งครับนี่ที่หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นพวกปลา นี่ผมขอลงไว้นะผมเปิดในเบื้องแต่ละตัวครับ เปิดในเบื้องแต่ละคู นี่ครับ ได้ปลา10 กว่าตัวนะครับเอาลงไว้ นี่ตัวงามครับซุ่มอยู่ในโหลนี่คัดไว้แล้ว โอ้โห ว่าท่านในเครื่องชั่วโมงนะครับเนี่ยเพิ่งเอาลงไว้เนี่ย เพิ่งใส่กันแล้วครับ นี่ครับ นี่แต่ละตัวแล้วครับ โอ้ตัวนี้งามเลยครับเนี่ย โอ้ครับ นี่ครับมึง ตัวงาม
นี่ครับ มาเพิ่งมาใหม่ครับ3ตัวนี้เอาลงครับ
แต่เดี๋ยวเอาไปมาร์กไว้ก่อนครับเครื่องมันขาด
นี่ครับ
แต่ตัวนี้นะครับที่เด็ดเลยครับเนี่ย
นี่บักที่หนึ่งครับที่อยู่ในถุงอะครับ
อ้วนครับ นี่ครับแต่ละตัว นี่ครับปลาทั้งปลาแม่ทั้งปลาปูครับท่านเดี๋ยวใส่โลไว้เลยครับนี่ เขียวๆเลยครับนี่ นี่ครับแต่ละตัวเขียวๆเลย นี่ครับ โอ้โหตัวนี้
ยังบ่ทันได้หมักเลยนะครับ ถ้าหมักนี่เครื่องครบสีเข้ม
นี่ครับ เครื่องนี่มาเต็มเลยครับ นี่ครับเขียวว่าเขียวเบิ่งเอา โอ้โห เจ็ด
ถึงมาใหม่ๆนี่ครับ
จนเหลี่ยมเขียวลาย นี่ครับโอ้
ถึงมาฮ้อนครับ นี่นะครับ
เบิ่งตัวนี้ครับ โอ้ นี่ครับ แต่ละตัวจะมีห้อย กัดมาเนี่ยครับเพราะมาจากแรงมันครับเลือดนักสู้ ต้องกัดกันอยู่แล้วครับตัวใดบ่กัดกันนี่ เป็นไปบ่ได้ครับ เนี่ยโอ้โห แต่ละตัว พวกนี้เดี๋ยวจะไปลงโหลครับ เดี๋ยวมักไว้ในเอาไว้ในนี้ก่อนครับเดี๋ยวมื้อเช้าสิได้ใส่โหลไว้ไหมครับ สำหรับผมครับก่อนจากลาครับ นี่ เพียงส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับติดตามคลิปที่ไปสอนมื้อนี้นะครับผม มีแต่ตัวงามเลยครับแต่ละตัวครับ นี่ครับก่อนจากลากัน ไปสอนมากครับ สำหรับ ใครที่ติดตามผมนะครับ รับชมคลิปต่อไปนะครับผม คลิปต่อไปผมมีภาพไป สอนที่หม่องใดติดตามชมนะครับผมขอบคุณครับ